สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาบันเทิงค่ะ โดดตู้มน้ำกระจาย กลายเป็นเรื่องแปลกทันทีเมื่อมีนักกีฬาได้คะแนนจากกรรมการ ศูนย์จุดศูนย์ คะแนน ในการแข่งขันกระโดดน้ำโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ประเภทสปริงบอร์ด สาม เมตรหญิง รอบรองชนะเลิศที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น โดยเรื่องราวที่สร้างความแปลกใจให้กับแฟนๆ ก็คือจังหวะที่พาเมล่า แวร์ นักกระโดดน้ำชาวแคนาดาตัดสินใจออกมากระโดดเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อลุ้นเข้ารอบชิง ด้วยการทิ้งตัวลงไปในน้ำแบบหน้าตาเฉย ทั้งที่ก่อนหน้านี้เธอได้เรียกท่ายากระดับ สามจุดห้า ประกอบด้วยท่าลังกาหลังหนึ่งรอบและหมุนเกลียวสามรอบครึ่งให้คณะกรรมการ แต่พอเอาเข้าจริง นักกระโดดน้ำสาววัย ยี่สิบแปด ปีกลับไม่ได้เลือกที่จะจัดท่าตามที่เธอเรียกแต่อย่างใด ทำให้คณะกรรมการทั้งหมดตัดสินใจให้เธอ ศูนย์จุดศูนย์ คะแนน ซึ่งเป็นการให้คะแนนที่เกิดขึ้นยากมากๆ และทำให้เธอจบอันดับสุดท้ายของผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด สิบแปด คน ไม่ผ่านการคัดตัวเข้าไปในรอบรองชนะเลิศ ทั้งที่ก่อนกระโดดครั้งสุดท้าย เธอรั้งอันดับที่ เก้า หลังผ่านการกระโดด สี่ ครั้ง ซึ่งหลังจบการแข่งขัน พาเมล่า แวร์ ได้เปิดใจผ่าน ซี บี ซี สถานีโทรทัศน์ในบ้านเกิด ถึงการตัดสินใจทำแบบนั้นว่า เพราะเธอกลัวที่จะได้รับบาดเจ็บ หากฝืนที่จะทำท่ายากที่เรียกไป ฉันคิดว่าถ้าฉันกระโดดตามที่เรียกไป มันอาจจะเป็นการทำร้ายตัวเองได้ ฉันขอบอกว่าฉันภูมิใจในตัวเองมาก กับการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างที่ยากจริงๆ หลายสิ่งที่คุณเห็นในการแข่งขันเป็นเพียงปัจจัยเล็กน้อย แต่ฉันขอบอกว่าฉันเต็มที่กับการแข่งขันครั้งนี้มากๆ และยอมรับว่าฉันผิดพลาด แต่ฉันไม่ปล่อยให้มันมาทำลายความเป็นตัวตนของฉัน นักกระโดดน้ำสาวชาวแคนาดาเปิดใจถึงจังหวะสำคัญ ขอขอบคุณแหล่งข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะ